ครับ สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้ บรรยากาศอยู่ท่งแล้วครับ เย็นๆ ครับมื้อนี้ เย็นจนออกหนาวหมดแล้วครับ ฝนตกรินแต่เช้าพุ้น เยาะๆๆๆ อยู่นี่ ฝนตกรินครับมื้อนี้ ถึงครึ้มเบิดมื้อครับ หนาวๆ กับพ้องกันเนาะ หนาวได้ทั้งบ้านมื้อนี้ ตื่มกันครับ มื้อนี้ออกมาท่งครับ เดี๋ยวเราจะพ้นได้เสียมกับกระต่าครับ ไปเบิ่งว่าจะพ้นสิพาไปหาหยังมื้อนี้ มา สิพาพี่น้องไปหาหยังนะแม่มื้อนี้
มาขุดบัว
ขุดหัวบัวว่าซั่นครับ
มาขุดบัวก่อน
เราไปกลนเบิ่งแล้ว พอมีอยู่ว่าซั่น หัวบัวครับ มื้อนี้ละมองมาสอนแมงละงามกับแพนด้ามื้อนั่นละ ก่อนนี่ละ
ฮอดแล้ว
ว่าหนาวปานนี้เพิ่นยังมาสอนอยู่ตัวนี้
โอ้ย เขาเจ้ามาแต่ฝนตกเลย
โอ้ บ่สู้เด้อหนาวปานนี้ ใครตอนบ่ลมครับ หนาว หนาว หนาวเย็นๆ จั่งซี้คือ แต่ว่าคันหนาวลมนี่บ่สู้เด้อ
เขาแล้ว กูบ่ทันแล้วเขาก็มี
อ่ะ
บ่มีน้ำ
ป่าบัวใกล้ๆ นี่แหละครับ
บ่มีน้ำ
ใส่ตัวนี้ ฮอดแล้วบ่
แตกเนาะ
ไปสู่แพนด้ากลนมื้อนั้นได้อยู่บ่ มันเป็นจั่งซี้บ่
มันก็เป็นจั่งซี้แหละเนาะ กูกลนอยู่ อันแตกกูอยู่
พาพี่น้องมากลนหัวบัวครับมื้อนี้
ไปจั่งซั้น
มันก็สับกันอยู่จั่งซั้น
ว้าว
นี่ โอ้ โทรศัพท์มันเลย มันใหญ่อยู่ครับ เพิ่นมาเฮ็ดของหวานไปตำ บ่คิดอยากตำดอกมื้อนี้ มันครึ้ม มันบ่คือมื้อแดดร้อนๆ เออ หัวใหญ่ตัวละแม่ มันก็ออกมาดอก ว่าอยู่วางหนึ่งหันมันคือไปส่งหลายๆ แล้วแหละครับ หาอยู่โพนนี่ ขอรอแค่แลอยู่ เติบหนึ่งอยู่เว้ย อ่ะ หาออกไหม เนี่ย มันเป็นดอกเนาะ ยำเลย
ใส่ใส่ใส่
บ่เคยมายำมะเขือเลยครับ พอแต่มายำนี่แหละ
หาซอยมันดูอยู่ใส่นี่แม่งที่ซ่อนนี่ หา รุ่นรุ่นรุ่นได้บ่นี่นี่ <laughs>
เอามันก็คือตะบาดแหลก
เฮ้ย
เด้เด้เด้
เฮ้ย
นี่เด้ นี่เด้ครับ
รุ่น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  พี่ใส่ตัวหนึ่งบอกว่าไงพ่นด้วย
ข้างๆนะเคียงว่าใส่น้ำนี่ จังไง
หากินง่ายอยู่ดอก <laughs> นี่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 ตัวนึง เออเป็นตะมันดีแต่ว่า
ได้หอดแมงกีเตา มาแตะสอดเนี่ย
รุ่นรุ่นรุ่น ปวดเจียนสิเห็นบ่
ครับ หาไปหามาก็ได้อีหลีตัวละ โอ้โหเมื่อยเลย ได้เติบหนึงอยู่ครับหาไปหามาก็ได้ <laughs> พอมาสาดน้ำเรียนอยู่เนาะ หาแมงกีซ้อนก็ได้กีซ้อนครับได้หอดแมงตับเต่าความพุ่น แมงกีเต่าใหญ่ไหม หลุดบิ๊กบึ้มเลยนะ อ่ะขึ้นเมื่อก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวหาซื้อนี่ล่ะ เดี๋ยวหาสู่พี่น้องได้เบิ่งครับ มีคนกับเมื่อแล้ว ครับเป็นยังไงล่ะครับคลิป กลหัวบัว แล้วก็อัน อิหยังล่ะ อัน
อันเอาแมงจีซ้อน หาแมงจีซ้อน
<laughs> ยำแมงกีซ้อนครับมื้อนี้มักบ่มักบ่
<laughs>
เล็กๆน้อยๆครับมากลให้เบิ่ง กลหัวบัวเอ้ยอันนี้แซ่บขาวๆนี่มักแซ่บ พ้อกันใหม่มื้อหน้าครับใกล้ฮอดแสนแล้วเพราะมัก ลืมแต่ละลืมบอกมักกดไลค์ครับกดไลค์แน่กดแชร์ให้นำกดติดตามพร้อมตามที่บอกแล้วครับใกล้ฮอดแสนแล้วเด้อใกล้ฮอดแสนซับแล้วเหลืออีก1,000กว่าคนนี่แหละครับกดติดตามไว้แน่กดติดตามไว้เรื่อยๆเลย เป็นกำลังใจกันครับ
<laughs>
ใกล้แล้วใกล้ฮอดแสนแล้วอ่ะงามหัวงาม
บ๊ายบาย
<laughs> พ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ
อยากวะเนาะแฟนคลับเอ้ย
สวัสดีครับ
ดีจ้า
มื้อหน้ามื้อหน้า
<laughs> หัวบัว
หัวบัวกับก้นให้เบิ่งเพราะเป็นพิธี
เพราะเป็นพิธี
สอนแม่ง <laughs> อันยำแมงกิซอนนี่หัวแต่เคยเฮ็ดได้ครับ <laughs> หัวแต่เคยยำพอยำเบิ่งแล้วจะไปเฮ็ดของหวานนี่เนาะ พ้อกันใหม่มื้อหน้า
เฮ็ดกับบ่เบิดดอกจะไปขายตลาดอยู่
มื้อหน้ามื้อหน้ามื้อหน้า